สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการช่องมหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะครับ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยด้านหลังนี้จารึกอักษรจีน ขั้วต้าซือนะครับเพื่อนๆนี่ด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังจารึกอักษรจีนขั้วต้าซือ ขั้วก็คือ พระหลวงตาหรือหลวงพี่นะครับต้าก็คือโต ซือก็คืออาจารย์ขั้วต้าซือก็คืออาจารย์โตนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นด้านหลังลักษณะสีผิวอย่างนี้นะครับถ้าใครถ้าใครท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่อง Google ในการดูพระสมเด็จวัดระฆังหลังอักษรจีนเนี่ย จะเห็นพระองค์นี้นะครับที่มีด้านหลังสีสันวรรณะ มวลสารด้านหลังอย่างนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับประทับกดอักษรลงไปเนี่ยขึ้นมานะครับ องค์นี้นานแล้วนะครับเก็บไว้นานแล้วแล้วก็เป็นพระที่ เก่าทันยุค ตรวจหาอายุสแกนค่าหามวลสาร ความต่าง ของ แร่ธาตุครบทุกประการนะครับองค์นี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยดูมวลสารนะครับดูคราบ ดูคราบแคนไซต์นะครับดูคราบแคนไซต์ดูเนื้อดูมวลสารดูรอยยุบเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แล้ว อักษรที่เขาจารึกลงก็ไม่เรียบตึงนะครับนี่มีรอยยุบรอยแยกปีออกเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วด้านข้างก็ ด้านข้างก็ไม่ไม่เป็นคมสันนะครับนี่ มนทื่อเลยนะครับนี่ด้านข้างนี่ แล้วก็มีรอยปีแยกเกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของขอบข้างนะครับ นี่คือด้านหลังเบื้องต้นนะครับ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆองค์นี้คลาสสิกนะครับเป็นเนื้อปูน เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยแหละครับเพื่อนๆแต่ว่า องค์นี้จะพิเศษเข้ามาเพราะว่ามี มีเนื้อเป็นดินโป่งนะครับดินโป่งเหลืองนะครับเพื่อนๆดินดินโป่งเหลืองหรือบางทีเราก็เรียกว่าดินเจ็ดโป่งนะครับเรียกว่าดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับองค์นี้ ซึ่งเรามักจะเรียกว่า ผงวิเศษ ห้าประการนะครับ ทำไมคนจีนเขาชอบนะครับ ด้านหลังที่จารึกอักษรจีนนะครับเพื่อนๆในในต้นรัชกาลที่สี่นะครับ ชาวจีนที่เขามาค้าขายในสยามแล้วร่ำรวยเป็นคหบดีแล้วเนี่ย เลื่อมใสศรัทธา อยากจะสร้างอยากจะสร้างพระ จารึกอักษรจีนด้านหลังว่า ขั้วต้าซือคืออาจารย์โตแต่อันนี้จริงหลังอักษรจีนมงคลก็มีหลาย หลายรูปแบบนะครับแต่พ่อใหญ่มหาไม่ ไม่ชำนาญในตัวอักษรจีนด้านอื่นแต่อักษรจีนขั้วต้าซือเนี่ย ชำนาญนะครับเพราะว่าตัวเองมีไงครับ ตัวเองมีก็เลยเข้าไปศึกษาหาคำตอบเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคนจีนเขาจารึกอักษรไว้เลยนะครับจะได้นำกลับไปเมืองจีนขั้วต้าซือคืออาจารย์โตเนี่ย ที่สำคัญนะมีหลายเนื้อนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเนื้อที่ที่เขานิยมนะครับที่คนจีนนิยมแบบ แบบ ได้ไปแล้วนี่โอ้โหเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือจนตั้งธนาคารได้นะครับ จึงเป็นที่มาว่าธนาคาร ธนาคารเป็นของคนจีนหมดนะครับในยุคนั้นเป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะครับ คือเขาเขาเชื่อนะครับเพราะว่าแล้วเขาก็ คือ คือเขามีความกตัญญูกตเวทีนะครับคนจีนเนี่ยแล้วก็เอาดินนะครับเขาเชื่อว่าดินเนี่ยเป็นพระแม่ธรณีนะครับ เขาทำมาค้าขายเขามาสร้างบ้านสร้างเรือนเขามาอยู่ในแผ่นดินสยามได้นี่เพราะเพราะแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของของสยามเป็นแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว ที่เป็นเจ้าชีวิตของคนสยามในยุคนั้น จึงเป็นที่มาว่า ดินดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ แต่พ่อใหญ่มหาก็เห็นของครูบาอาจารย์แล้วต้องก็มีเนื้ออื่นนะครับเนื้อเนื้อปูนเพชรเนื้อ เนื้อปูนเปลือกหอยผงขาว ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีซึ่งเหก็มีนะครับ ก็มี นะครับแต่พ่อใหญ่มหามีมีเนื้อดินดินเรียกว่าดินดินโป่งนะครับเนี่ย เป็นดินหัวใจสัตว์นะครับพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมนะครับเพื่อนๆเป็นดินหัวใจสัตว์เป็นดินสรรพสัตว์รวมศูนย์ของสัตว์ป่านานาพันธุ์ มากินโป่งมาชุมนุมมา อาศัยความเจริญรุ่งเรืองเมื่อกินดินเข้าไปแล้วนี่ผิวพรรณผ่องงามเจริญรุ่งเรืองไปไหนก็อุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับเขาเชื่ออย่างนั้น นอกจากนั้นเนี่ยยังคงกระพันชาตรีแก้คุณไสยด้วยนะครับเพื่อนๆใครผีเข้า ใครผีเข้าหรือ เราเห็นสิ่งที่มันไม่ดีหรือฝันร้ายอยู่เนืองนิดเนี่ยเอาเลยครับเอาสมเด็จวัดระฆังที่มีหลังอักษรจีนขั้วต้าซือเนี่ยไปแตะที่หน้าผากเอาไปคล้องที่คอเนี่ย หายทันทีทันใดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย คนจีนเขาจึงเขาจึงเชื่อเขาศรัทธานะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพราะอย่ามีมีมีอยู่สามองค์นะครับเพื่อนๆหลังอักษรจีนขั้วต้าซือมีอยู่สามองค์นะครับเป็นลักษณะเนื้อเนื้อดินนะครับเนื้อดิน เนื้อดิน ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านี่แหละครับดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนี่แหละครับ พ่อใหญ่มีมีอยู่สามองค์นะครับ เก็บไว้นานแล้วนะครับเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก่อนที่เราสมัยก่อนไม่มีไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเก็บหรอกครับเพราะว่า เขาไปเอาตามตามเซียนตามตลาดนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ อ่าเพราะว่านอกจากคนที่ศึกษาตามตำนานจริงๆนะครับ ตามตำนานในตำราที่ได้จารึกไว้นะครับ หลังจากท่านขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะครับหลังจากท่านอาจารย์โจ๊กหรืออาจารย์รัตพลเกษสาครเนี่ยที่เป็นอาจารย์ของพ่อใหญ่มหาในการดูแลในการรักษาในการดูพระเนี่ย ตั้งแต่ท่านทำคลิปลงตั้งแต่มีคลิปหลังอักษรจีนขั้วต้าซือเนี่ยเมื่อสองปีให้หลังมาเนี่ยผู้คนเก็บกัน <laughs> เก็บกันแบบ แต่แต่ก็มีเยอะนะครับปลอมเจ๊เลียนแบบมาก็มีนะครับต้องดูนะครับเพื่อนๆโอ้โหมาใส่กิ๊กเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเนื้อนี่แบบตึงมาเลย อ่าแข็งกระด้างมาเลยทีเดียว อ่าโอ้โหเนื้อปูนเพชรก็แบบใส กิ๊กมาอย่างเงี้ยข้าก็เป็นข้าแป้งเอาขี้เถ้ามาหมกแป้งแล้วก็ซับด้วยน้ำ อ่าอุ่น ก็ต้องดูดีๆนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราเราเห็นแล้ว ก็จะเก็บ ก็ต้องมีองค์ความรู้พอสมควรนะครับเพื่อนๆสมเด็จ สมเด็จองค์ดำ กับสมเด็จหลังอักษรจีนนี่ตั้งแต่ท่านอาจารย์ โจ๊กท่านได้นำลงไปเนี่ยผู้คนโอ้โหเก็บสะสมกันแบบเยอะแยะเลยนะครับแต่ไม่มีแล้วนะครับนี่สองสามปีให้หลังตั้งแต่ท่านอาจารย์ลงนี่ไม่ไม่มีแล้ว ถ้ามีก็ต้องดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับต้องหาผู้เชี่ยวชาญหรือว่า จังหวะหรือว่ามีบุญวาสนาจริงถึงจะได้ครอบครองนะครับพ่อใหญ่มหา เชื่อเลยนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราเราไม่มีองค์ความรู้ด้านนี้เราเราโดนเลยนะครับเพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีนะครับอย่างองค์นี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูเราดูเส้นเห็นไหมครับเส้นบังคับพิมพ์นี่เลือนลางนะครับ เห็นไหมครับเลือนลางตามแบบฉบับของโบราณนะครับร้อยกี่สิบปีเพื่อนๆดูนะครับเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาหรือซุ้มประตูแก้วเห็นไหมครับ ตรงแขนนี่เลยนะครับ หูทั้งสองข้างนี่คลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆนี่ มองด้านหน้าไม่ค่อยชัดหรอกครับแต่มองด้านข้างนี่โอ้โห ยาวประบานะครับแล้วก็เกศเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ เกศนี้ตรงอ่อนช้อยสะบัดพริ้ว พาดผ่านซุ้มระฆังเห็นไหมครับ อ่อนช้อยสะบัดพริ้วพาดผ่านซุ้มระฆังไปอย่างสวยงาม เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ไหลตกนะครับนี่ ดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อเนื้อนี่เขา เขาม้วนนะครับเพื่อนๆดูสังเกตดูนะครับนี่ เนื้อม้วนเข้าไปด้านในแล้วก็ดูจริงๆนะครับนี่ผง ผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆมหัศจรรย์ไหมครับเพื่อนๆดูสิครับนี่คือผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณเนี่ยเขาเกิดขึ้นในองค์พระเห็นเป็นเม็ดขาวๆเนี่ย แล้วด้านในนะครับด้านในซอกแขนนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆม้วนนะครับ คลาสสิกมากนะครับศิลปะเนี่ย เนื้อด้านในซอกแขนเนี่ยเขาม้วนเข้าไปด้านในนะครับ เขาม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ม้วนเข้าไปด้านใน ด้านนี้ก็ม้วนเข้าไปนะครับ หน้าอกนี่ก็ ม้วนเข้าไปด้านในหน้าอกเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามคลาสสิกนะครับส่วนปลายพระบาทเห็นไหมครับ ปลายพระบาทนี่ตรงกับ มุมข้อศอกแขนเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย เราเห็นชายจีวรนะครับ คลาสสิกนะครับองค์นี้ชายจีวรเนี่ยเขาพาดจากข้อศอกนะครับ ไม่ใช่จดข้อศอกนะครับเพื่อนๆเป็นการพาดจากข้อศอกลงมาที่หัวเข่าเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเส้นนิสีธนะเห็นไหมครับนี่นี่ก็พาดนะเส้นพาดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ใช่เป็นจีวรจดที่ที่ศอกนะครับเป็นการพาดนะครับเพื่อนๆดูสิครับดูหน้าอกเป็นครับเป็นลำเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ ปลายพระบาทในตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับแล้วก็เส้น ผ้าทิพย์เส้นนิสีธนะเนี่ยครับ วางทั้งสองเส้นเลยนะครับนี่สวยงามนะครับ แล้วก็เห็นขาสิงลำไรนะครับนี่ขาสิงลำไร แล้วเราก็เห็นเนี่ยครับ ลักษณะเป็นโคมฝานนะครับนี่ จุดที่ฐานสิง เห็นไหมครับฐานสิงแล้วคมชัดแล้วก็ผงพุทธคุณขึ้นขาวเต็มไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยตามซุ้มระฆังเนี่ย เห็นไหมครับซุ้มระฆังนี่เนื้อก้อนผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ขณะเดียวกันเราเห็นผงแคนไซต์นะครับ คราบแคนไซต์ขึ้นในช่วง ช่องคอแล้วก็ช่วงรักแร้นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูด้านบนนะครับนี่เห็นไหมครับ หลุมเทพนี่ นี่เม็ดแดงนะครับนี่ เรายังเห็นคราบแคนไซต์ขึ้นในองค์พระไหมครับคราบแคนไซต์ขึ้นเนี่ย แล้วดูด้านบนแล้วก็ดูด้านล่างนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับเราเห็นหลุมเทพ เราเห็นร่องรอยการเกิดขึ้นของมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับเนี่ย แล้วก็ ดูด้านข้างนะครับเป็นไงครับนี่ เป็นการปาด ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆร่องรอยของการปาดนะครับนี่ เห็นได้ชัดนะครับหลุมเทพผุดขึ้นในองค์พระนะครับ ดูอีกองค์นะครับดูอีกข้าง เพื่อนๆดูสิครับเป็นไงครับนี่ เราเห็น หลุมเล็กหลุมน้อยผุดขึ้นเห็นไหมครับนี่มีคราบแคนไซต์ในร่อง ในหลุมเทพนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงามเลยคลาสสิกนี่คือคราบก้อนผงพุทธคุณเราดูนี่เหมือน เหมือนเนื้อเน่านะครับเหมือนเนื้อบอบช้ำนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้เราสังเกตเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนี่เนื้อบอบช้ำนี่แหละครับเพื่อนๆเนื้อบอบช้ำเห็นไหมครับ ดูสิครับเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดพระธาตุผุดขึ้นมา แล้วก็เนื้อบอบช้ำนี่ครับเหมือนเนื้อเน่าเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูสิครับ สวยงามและคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ ดูดูด้านไหนนี่ก็แบบ จับแล้วนี่ขนลุกขนพองนะครับเพื่อนๆนี่ พ่อใหญ่มหามีเนื้ออย่างนี้นะครับสามองค์พิมพ์หลังอักษรจีนนะครับไม่มีเนื้ออื่นนะครับ เพราะเป็นเนื้อที่พ่อใหญ่มหานี่ชอบสุดนะครับนี่ดูด้านหน้าสิครับเพื่อนๆเนี่ย ดูด้านหน้าสิครับ ก้อนผงพุทธคุณครับผุดขึ้นเต็มเลยนะครับ อย่างนี้ท่านต้องมีแร่แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์ แร่เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลแพดำเหล็กน้ำพีเนี่ย มีแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับ ลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับเรา เรามาศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาคิดว่าจะต้องมีแน่นอนนะครับ เพราะพ่อใหญ่มหานี่สะสมตาม ตามตำรานะครับเพื่อนๆตามตำราที่จารึกไว้ในตำนานนะครับ ด้วยความเคารพนะครับเรามาดูพร้อมกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ โอ้โหถือว่าท่านมีค่อนข้างพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ย ขนลุกขนพองเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเราก็สบายใจนะครับเรามีองค์ความรู้แบบไหนเราศึกษามาด้านไหนเราก็สะสมตามนั้นนะครับ เพื่อนๆไม่ต้อง คิดมากนะครับเราอาศัยพุทธคุณท่าน พระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้เสมอไปนะครับบางคนมักจะพูดแบบว่าพระแท้ต้องขายได้สิโอ้ขายไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแท้หรอก ดูคำพูดเขาแบบ อืมนะ พระแท้ต้องขายได้ พระไม่แท้ขายไม่ได้นะครับคือเป็นคำพูดของคนชั้นอนุบาลเลยนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ ถ้าใครมีสมเด็จหลังสอนจีนเนี่ยเก็บไว้เลยนะครับเพื่อนๆเก็บไว้เลยแล้วท่าน สร้างโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยถือว่าท่าน เทวดานะครับเช้าจตุโลกบาลนะครับทั้งสี่ทิศมาดูแลรักษานะครับ คนไหนคนไหนที่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อนๆเขาขายพระบางคนขายพระได้จนร่ำรวย โอ้โหมีบ้านเป็นคฤหาสน์มีรถ คันงามๆ อวดกันจังนะครับตอนนี้ พวกที่เป็นพ่อค้าขายพระนะ ขายพระนี่โอ้โหหลายคนนะครับในประเทศไทยดังๆทั้งนั้นเลยเป็น เป็นพ่อค้าขายพระเวลาเราเรียกว่าพ่อค้าขายพระนี่โอ้โหโกรธกันจัง แต่พอเรียกเซียนหน่อยโอ้โหภูมิอกภูมิใจ <laughs> คำว่าเซียนนี่ไม่ได้เป็นง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ใช้คำผิดนะครับคำว่าเซียนมันสำหรับต้องต้องใช้กับพระอรหันต์พระขีณาสพมันเป็นภาษาจีนสำหรับเรียกพระที่ปลีกวิเวกอยู่ในป่าเขานำเราภัย ท่านบรรลุธรรมจนท่าน ละแล้วซึ่งกิเลสเนี่ยเขาจึงเรียกท่านว่าเซียนโอ้ท่านเซียนนั้นเซียนนี้นั่นแหละครับท่านผู้วางแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายนะครับ เห็นไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้เราเอามาใช้คำว่าคนมันก็อาจจะถูกนั่นแหละแต่มันมันไม่เหมาะในการใช้ถูกไอ้คำว่าเซียนหมายถึงว่าผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้ก็จริง แต่ว่าเขาใช้สำหรับคนที่บรรลุธรรมคนที่ปฏิบัติธรรมไงครับคำว่าเซียนเนี่ย เขาใช้สำหรับคนที่ละแล้วซึ่งกิเลส เขาไม่ได้เอามาใช้สำหรับคนที่ชำนาญด้าน ละโมบโลภมากหรือหาสิ่งเหล่านี้ใส่ตัว คือคนใช้ตั้งแต่แรกนะครับเรียกเรียกผิดนะครับ เพราะอย่ามาหาว่าอีกไม่เกินไม่เกินสิบปีหรอกครับจะต้องมีผู้รู้ต้องมีผู้กล้าสักคนนะครับ <laughs> มาเปลี่ยนคำว่าเซียนออกจากพวกพ่อค้าขายพระนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยก็ ลองบวกหนึ่งมาดูนะครับ <laughs> เห็นด้วยครับพ่อใหญ่มหาเอาบวกหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ คือ คือก็อย่างว่านะครับพวกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรคือเราเราเราติดในพวกนี้แล้วก็เอาตามนั้นแหละเอาเซียนก็เซียนนะครับแต่ว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการจุดประกายให้พวกเราได้คิดว่า เซียนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ในวงการวงการพระ ที่มาขายพระที่มาดูพระที่มาต้มตุ๋นที่มาหลอกเอาความจริงมาพูดกันเออ ถูกต้องไหมครับเราเราไม่ต้องมามองตากันทำตาพริบๆหรอกครับ เอาความจริงมาคุยกันว่าเออ ท่านเนี่ยหลอกลวงต้มตุ๋นในวงการเรานี่โอ้โห เพื่อนรัก หักเหลี่ยมโหดกันขนาดไหน <laughs> ฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็รู้กันเราก็เข้าใจกันถูกต้องไหมครับดังนั้นนี่ เอาละระวังตรงนั้นเราก็เราเอาใจเป็นกลางว่าคำว่าเซียนเนี่ย เขาใช้สำหรับพระคนจีนนะครับที่ถือศีลในยุคนั้นน่ะ เข้าป่าปฏิบัติธรรมจนท่านเป็นที่นับถือของคนส่วนมากจึงเรียกท่านว่าเซียนเซียนนั้นเซียนนี้ หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยเป็นคนต้นเหตุพาเราเรียกเลยนะครับเรียกพระปฏิบัติพวก พวกเรียกว่า ลัทธิ ลัทธิเต๋าหรือว่าลัทธิกงจื้ออย่างเงี้ยเรียกว่าเซียนเลยนะครับเซียนนั่นเซียนนี้ก็คือเรียกพระที่ท่าน ปลีกวิเวกแล้วบรรลุธรรมแล้วระดับหนึ่งจึงเรียกว่าเซียนนะครับเขาไม่ได้เอาเซียนนี่มาใส่กับพวกที่ ทำมาหากินค้าขายแล้วก็ระโมบโลภมากเหมือนอย่างปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับ ใช้มาแล้วก็ใช้ไป นะครับแต่คนรู้ก็ให้รู้ตามลักษณะรากศัพท์อย่างนี้ นะครับแต่พ่อใหญ่มหาก็เรียก ก็จะเรียกว่าพ่อค้าพระนะครับไม่ใช่เรียกเซียนบางครั้งก็เรียกเซียนบ้างแล้วแต่แล้วแต่จังหวะพาไปนะครับ เรียกบางครั้งก็เรียกเซียนบ้างบางทีก็เรียกพ่อค้าพระบ้าง แต่ในความรู้สึกของพ่อใหญ่มหาก็ดังได้บอกเพื่อนๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมั่งมีสีสุขนะครับ มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองด้วยโภคทรัพย์นะครับ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมา ทุกท่านนะครับขอให้โชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ